เนี่ยอาตมาเนี่ยโทษปาณาติบาตชัดๆจะเล่าไปเรื่อยๆก่อนว่าปาณาติบาตติดมา 60% เห็นหนอมจะบอก รู้หนอมันจะรู้ว่าเราเนี่ยติดมาแล้ว 60% ถึงเราไม่เคยสร้างบาปในชาตินี้ระวังนะ ระวังนะไม่ไปอัมพาตก็โดนผ่าตัดโดนเอาข้าวหยอดลงที่คอหอย ใส่จมูกบ้างตามโรงพยาบาลไปดูสิ ไม่เชื่อไม่เป็นไร เพราะเราประสบมาเยอะ นี่ปาณาติบาตเนี่ยอาตมาโดนมาเองเดี๋ยวจะเล่าต่อภายหลัง อทินนาทานติดมา 60% เรารู้ได้ไหมนั่งกรรมฐานจะรู้ได้ขอให้ทำจริงๆนะ เราต้องแก้กรรมซะทีแผ่เมตตาอโหสิกรรมซะ ถ้าติดด้วยอทินนาทานมา 60% ไปเบียดเบียนทรัพย์เขาโจรกรรมเข้ามาโกงเข้ามาบ้าง มาชาตินี้ดูเถอะนะหาได้เงินทองถูกโจรกรรมถูกจี้ถูกตีชิงวิ่งราว มิฉะนั้นไฟไม่บาดไม่ผิด อาตมาจดไว้หลายรายไม่เคยพลาดเลยนะ ให้เขามาแก้กรรมด้วยการเจริญกรรมฐานอโหสิกรรมซะไม่สม ก็เขาก็ต้องโดนปล้นต่อไป เนี่ยกระทั่งที่ดีกับชาวบ้านแท้ๆทำไมโดนปล้นเพราะกรรมมันชาติมา เนี่ยจะแก้ได้กรรมฐานอย่างเดียวไม่ใช่สตังค์ไปทำบุญกับพระไม่ต้องใช้ตังค์ นี่อทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร ติดมา 60% รับรองขอประทานโทษของญาติกล่าวอย่าหาว่ากล่าวคำหยาบเลย ตำราเกิดที่ดี หนึ่งมีภรรยากี่คนมีชู้หมด มีสามีเป็นของเขาหมด รับรองได้เลยเป็นอย่างนี้ทุกหลัก อย่าเสียใจเลยถ้าเป็นอย่างนั้นจะเป็นใครก็ตามไม่ต้องเสียใจ เจริญกรรมฐานแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเสียจะหมดสิ้นกันไป ไม่ต้องไปต่อล้อต่อกรไปฆ่าลันฟันแทงกันให้มันเสียศักดิ์ศรีให้มันเดือดร้อนในอนาคตถึงลูกหลานเลย นี่กาเมสุมิจฉาจารจับได้ ถ้าใครติดมานะ มีลูกมีหลานเสีย ถ้าเราไม่สร้างด้วยกรรมฐาน มีภรรยากี่คนมีชู้หมด มีสามีมีชู้มี เป็นของเขาหมด ไม่มีทางกลับคืนมาไม่ต้องเสียใจ ก็แผ่เมตตาปลงให้ตกไปก็แล้วกัน อย่าไปคิดติดตามอย่างทางที่ไม่ดีเลย บางแห่งเนี่ยยิงเนี่ยนี่มาที่เนี่ยลูกศิษย์ที่เนี่ยยิงทั้งผัวยิงทั้งเมียเขาเลยยิงตายหมดเลยทั้งคู่ ว่าอย่างไรกัน มันโวบเดียวตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะ สามีฆ่าภรรยาตายภรรยาฆ่าสามีตายฆ่าด้วยความรัก ไอ้โกรธกันทะเลาะกันนะมันฆ่ากันไม่ลงแล้ว แต่ไอ้หึงหวงเนี่ยมันฆ่ากันได้เลยลองดู มันมีตำราที่นี่แล้วนี่เพราะกฎแห่งกรรม จากการกระทำเนี่ยใครจะไม่เชื่อไม่เป็นไรลองดู ลองทำดูบ้าง มุสาวาทหลอกลวงโลกหวังเอาลาภติดมา 60% มาในชาตินี้ต้องโดนหลอก นี่มี48อยู่คนเนี่ยทำงานกรุงเทพ พวกหลอกถ้าแจ้งไปแล้วต้องโดนออกจากราชการแล้วใช่ไหม เมียก็เสียใจลูกต้อง5 คนนี่48ปริญญาโท นี่ต้องหลบหนีไปแล้ว ราชการเขาเรียกตัวมาให้มาเซ็นชื่อรับเงินเดือนไม่มา โดนหลอก แต่ราชการไม่เคยเสียหายเลยแต่ทีนี้ไม่มาทำงานต้อง3 เดือน เขาก็ให้ออกไปอธิบดีสั่งให้ออก แต่ไม่มีการ เสียหายราชการแต่ต้น ให้มารับบำเหน็จรางวัลได้ เพราะทำราชการมาครบ25 ปีไปแล้ว28 ปีแล้วรับเบี้ยบำนาญได้ นี่เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้ยังไม่กลับบ้านรู้ไปไหน เราก็บอกแล้วนะนี่หัวหน้า มานั่งกรรมฐานซะ ลูกต้อง5 คนแล้วเนี่ย นี่ไอ้แก๊งต้มตุ๋นเนี่ยนี่ไปปริญญาโทมายังไง คนไร้ปัญญา ใจอ่อนไปเชื่อเพื่อนได้ ปล้อนเอาเงิน ไปเซ็นค้ำประกันเอา C8 ไปค้ำประกัน ต่อธนาคารต่อราชการแล้วเงินเข้าไปอ่ะ แล้วทำไง อย่าลืมนะกฎแห่งกรรม แก้ไม่ได้ บอกให้มานั่งเจริญกรรมฐานก็ไม่เอานี่เป็นญาติกับอาตมาด้วย 48แล้วนะเนี่ย แล้วอายุก็น้อยไม่มากนะ รับราชการมาตอนหนุ่มๆเลยฮะ เนี่ยมีลูกต้อง5 คนน่าเสียดายมาก บ้านจะโดนลิฟต์ไหมในเดือนนี้ แล้วตัวเองก็ไม่รู้หนีไปต่างประเทศหรืออยู่ที่ไหน นี่แหละกฎแห่งกรรมอย่าลืมนะชัดเจน นี่เนี่ยเพราะไอ้โทษตัวนี้ โดนหลอกโดนโกง เราบอกแล้วไม่เชื่อไอ้คนที่มีกรรมเนี่ยขอเจริญพรกับญาติโยมเขาจะไม่เชื่อเรา บอกอย่าไปนะเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยเรารู้เนี่ยตายคือเนี่ย บอกตอนเช้าเนี่ย เราเข้าโบสถ์แล้วหนีไปเลยไปลนรถชนนี่หลังบางๆนี่เอง ช่วยไม่ได้คนกฎแห่งกรรมช่วยไม่ได้ อย่างโยมนี่มาปฏิบัติธรรมก็จริงนะแต่ถ้าโยมมีบุญวาสนาก็จะเข้าใจได้ แล้วทำกรรมฐานโดยติดต่อเนื่อง ถ้าคนมีเวรมีกรรมเหมือนเส้นผมบางภูเขา เหมือนเกิดมามีกรรมเกิดมาทำอะไร บุญมีแต่กรรมมันบัง จะมองไม่เห็นขอฝากไว้ด้วยบุญมีแต่กรรมบังเสีย มองไม่เห็นอย่างนี้นะ แก้ไขไม่ได้อย่างแน่นอนขอฝากไว้อาตมาบอกอย่าไปเลยคุณนายอย่าไปเลยหัวเป็นในพันโทลพบุรี พอเข้าโบสถ์หนีไปเลยว่าผ้าตากไว้เดี๋ยวฝนจะเปียกอะไรอย่างเงี้ย เลยรถชนตรงนี้เอง นี่เสียใจด้วย เสียใจต้องเสียเงินต้องหลายแสน เลยก็ไม่ปกติ เลยไม่เหมือนเดิมนะสมองเสียไปเลยนี่อย่างนี้ นี่แหละช่วยกันไม่ได้แล้วตัวใครตัวมันช่วยเอาเอง พูดแล้วเนี่ยคนมีบุญแต่กรรมบางเนี่ยพูดเขาจะไม่เชื่อ เขาจะไม่ฟังด้วย คนประเภทนี้มีมากก็เป็นตามกรรมยถากรรมของเขาช่วยไม่ได้ อาตมาอยากช่วยเหลือเกินเนี่ยบอกอยู่ก่อนคุณนาย อาตมาลงปฏิโมกข์ลงโบสถ์เดี๋ยวออกมาเอาเข้าไปทางหนีไปเลยให้ครูโรงเรียนที่นี่ไปส่ง เพราะว่าผัวเขาจะไปเข้าเวรไปซะก่อนรถจี๊ปไปก่อน นี่หยุดช่วยไม่ได้ เขาบอกผ้าตากไว้มันจะเปียกไอ้ผ้าเปียกนี่มันก็แห้งได้แล้วก็ รถชนต้องไปผ่าสมองนี่ใครช่วยใคร นี่เนี่ยโยมโปรดจำอาตมาไว้บุญมีแต่กรรมมันบังมองไม่เห็นคำพูดหรอก เราเห็นแล้วหัวขาวไปแล้วเนี่ย นี่ที่นี่เองเนี่ยชื่อคุณนายละไม้ ผัวเป็นนายพันโทที่ศูนย์ปืนใหญ่ นี่เห็นไหมเนี่ย ก็ไม่ว่ากันแล้วไม่พูดไม่บอกกัน แล้วทีนี้กรรมฐานให้รู้เองนะถ้าทำให้ได้ ไม่ต้องไปพึ่งใครหรอกต้องพึ่งตัวเองให้ได้ 60% สุราเมระยะ ถ้าติดมาในชาติก่อน 60% มีเป็นลูกเศรษฐีก็เรียนหนังสือไม่จบ ไม่ใช่เงินมีเป็นพันล้านลูกเป็นด็อกเตอร์หมดทุกคนนะ ช่วยไม่ได้หรอกนะเงินเนี่ย แล้วก็เงินเป็นร้อยล้านช่วยให้สามีภรรยามีความสุขไม่ทะเลาะกันได้ไหม แล้วลูก5 คนให้เป็นด็อกเตอร์ให้หมดเนี่ยเงินช่วยได้ที่ไหนแล้วต้องใช้บุญกุศล ใช้วาสนาบารมีของแต่ละคนสร้างมาอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าลูกเป็นด็อกเตอร์ได้หมดทุกคนนะ ขอฝากไว้บางทีลูกไปติดยาเสพติดว่ายังไงนี่ขนาดเป็นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ โรคติดยาเสพติดตำรวจจับได้มา2 วันนี้ กัญชาอยู่ในกระเป๋าเป็นกระเป๋า เนี่ย แล้วพ่อช่วยได้ไหม จะมาบอกให้จะมาช่วยไม่ได้แล้ว บอกหน้าห้องอธิบดีประกันไปแล้วกันเนี่ย แต่ช่วยฮะไม่ให้ติดคุกคงไม่ได้เพราะของมีเป็นพยานหลักฐานเช่นนี้ ช่วยได้เหรอ เนี่ยมีลูกชายคนเดียวนั่นนะเป็นอย่างนี้นะนี่พ่อเป็นใหญ่เป็นโตขนาดนี้ เอายังไง เสียใจไม่พักมีลูกสาว3มีลูกชาย1ว่าจะไปพึ่งลูกชายนะไม่เอาไหนเลย ไม่เอาไหนเลยแต่เมื่ออดีตชาติสุรามันติดมา พ่อนะ แต่ชาตินี้บุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่กิน แต่ให้เขาเจริญกรรมฐานไม่เอานี่จุดมุ่งหมายอันนั้น เลยลูกก็ต้องติดคุกแล้ว แหมเสียดายเหลือเกินเรียนอะไรไม่จบเลยพ่อเป็นใหญ่เป็นโต แม่ก็เป็นใหญ่เป็นโตอีกนะทำไมลูกเรียนหนังสือไม่จบเพราะกรรมอันนี้ โยมผู้ชายขอบิณฑบาต บิณฑบาตนะ บุหรี่ก็ตามสุราก็ตามเป็นอย่างนี้ แต่เรายังขืนต่อไปเพื่อสร้างกรรม2คูณก็ไม่ว่ากันถึงตกลูกหลาน ถ้าถึง7 ครั้ง ปู่ศรีธัญญาไม่หาย นี่ปริญญาโท2 คน สาวน่ารัก เป็นอย่างนี้เลย เสียดายเสียใจเหลือเกิน จุฬาปริญญาโททั้งสองคน ทำงานไม่ได้เลย ปริญญาโท น่าเสียดาย วิกลจริต มาที่นี่แต่งตัวทาปากแดงเลย มานั่งไขว่ห้างคุยอาตมาพระคุณเจ้านี่ปริญญาโท บอกรู้แล้วไม่ต้องบอกแล้วก็ไปรักษาซะมั่งทีไปเข้าศรีธัญญา ช้าช้าช้าพระคุณเจ้า เป็นอะไรที่ไหนพระคุณเจ้าสิควรจะเข้าศรีธัญญา หาละบ้าทีเดียวนี่เป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยแล้วไม่หายเนี่ยแม่มีเงินตั้งเยอะแม่มีเงินเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ย ทำไมไม่ช่วยลูกได้ล่ะ เงินตรงไหนแล้วเป็นพระเจ้าที่ช่วยลูกไม่เป็นคนวิกลจริตได้ไหม นี่ปริญญาโทเนี่ยจะบอกให้เรียนเรียนเก่งเกียรตินิยมเสียดายแล้วรูปร่างสวยซะด้วย ก็เป็นกรรมของเธอทั้งตาย เลยบอกกระซิบบอกแม่เขาแล้วแก้ไม่ได้ เขาต้องตายทางอย่างนี้จนหมดเวรกรรมของเขา นี่วิกลจริตไม่ใช่บ้านะ วิกลจริตเลย ปุถุชนแปลว่าคนบ้าบ้าขี้เกียจเป็นบ้าขยันเป็นบ้า ทำงานเป็นบ้าก็เรียกว่าบ้าทั้งนั้นอาตมาก็บ้าโยมก็บ้ามานั่งฟัง บ้าคือปุถุชนแปลว่าคนบ้า แต่วิกลจริตไม่ใช่อย่างนี้ นี่อะไรพูดมาทั้งวันบ้า พูดอะไรกัน และโยมก็มานั่งฟังไอ้ลิเกมาเล่นมันก็บ้าแล้วเราหาลิเกบ้าเราก็ไปนั่งดูมันเราก็บ้าด้วย นี่เรียกว่าคนบ้าปุถุชน แปลว่าคนบ้ามีเลือดบ้าขยันเป็นบ้าขี้เกียจเป็นบ้านะพูดมากเป็นบ้า นี่ แต่ไม่ใช่วิกลจริตวิกลจริตคือไม่มีสติ แล้ว หมดโอกาสนี่เล่าโยมฟังสุราเมรยะติดข้ามชาติมานี่พ่อเขาเหล้าหยดเดียวไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบทำไมลูกเป็นอย่างนี้ แต่พ่อเขาเราบอกให้มานั่งกรรมฐานยังไม่ว่างราชการมันเยอะ จึงแก้ไม่ได้ เพราะนั้นกรรมฐานจึงแก้กรรมให้ลูกได้ ขอให้สามีภรรยามานั่งหน่อย เขาไม่มีเวลานั่ง นี่เขาขนาดนี้นะ สี่เต็มที่แล้ว41แล้ว42มีไหม42มีไหมโยมผู้หญิง นะ มีเปล่ารู้แล้วไม่ก็เป็นราชการซะด้วย นี่ซีไม่มีขึ้น เขาเต็มที่แล้วเขาเป็นราชการผู้ใหญ่เต็มที่แล้ว ไม่มีซีอีกเขาว่ากัน ทำไมลูกเป็นอย่างนี้ล่ะไม่ลูกเป็นอย่างนี้ล่ะ เนี่ย เขาก็เสียใจเพราะเขาไม่มีโอกาสนั่งกรรมฐานถ้าสามีภรรยามานั่งกรรมฐานแผ่เมตตาให้ลูก จะหายได้ มีเงินตั้งเยอะช่วยลูกไม่ได้ ขอฝากไว้โยมจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรครับที่นี่ก็ประสบการณ์มาเช่นนี้ นี่สุรา ติดเชื้อไขมาแต่ชาติก่อน 60% เนี่ยมีลูกนะนึกว่าดีนะลูกท่านเป็นผู้ใหญ่ มีอำนาจมีอิทธิพล ลูกไม่น่าเป็นเช่นนี้บอกท่านไม่ต้องเสียใจแล้ว ท่านบอกให้ท่านมานั่งกรรมฐานท่านยังบอกไม่ว่าง ก็ปลดเกษียณแล้วถึงจะว่างหรือไง เอาปลดเกษียณแล้วยังมีงานต่ออีกที่ปรึกษาอีกปรึกษารัฐบาลอีกทำไง แล้วเมื่อไรจะว่างว่างอีกทีก็มานี่สิ มาตุมตุมตุมมาตรงเนี้ย แล้วเข้าเมน นี่ขอเจริญพรว่าขอฝากญาติโยมเอาพระนำซะแต่อยู่นี้ พระนำจิตเอาพระนำทางสิ ที่เขาเอาพระแห่ศพจูงศพมาเนี่ย ให้เรารู้ว่าต้องเอาพระนำทาง แต่คนตายเนี่ยไม่เคยทำบุญไม่เคยสร้างอะไรเลยนะ แล้วเวลาตายก็เหมือนขอนไม้ แล้วก็เอาพระจูงกันมาเท่านั้นอยู่